กินข้าวกับพี่ช้าง
โอ้ยหลายอย่างมีปิ้งมีอย่างมีแก้ว
โอ้ยกินบ่ลงดอกเฮาเมื่อย
เป็นยัง
ว่าออกมา
อืมครับ
ไปเข้าห้องน้ำอยู่หัด เศร้าเจ็บท้องกระบาดเลย ไปเจอบักห่านอนโคโล เฮาแขนพี่ เฮ็ดลงง่องอยู่ ป้าเจ้าของปวดหายแห้งเนาะ มีน้ำอยู่หันคู่หนึ่งก็ตักใส่ถ้วยหนึ่งปลุ้มลง ขึ้นมาอีก บ้าบ่คัก บวยที่สองก็ตักใส่ พ่อขึ้นมาอีก โยกูมาเป็นถูกเป็นยากน้ำมันบักอันนี้เนาะบัดนี้เนาะ ใจให้กูก็ย่อคู่พอกใส่ มึงสิลงบ่บัดนี้บลุ้ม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 พอวอขึ้นมาอีก ใจให้ เศร้าเจ็บท้องขบาดเลยบาดนี้ กูยังบอกขักไอ้ไข่ตัวออกไปไปตักอยู่กับปุ้ยหันมาอีกบัดนี้ กูมาถอกหยัดลงเบิดแห้งรีบลงบลุ้มบลุ้มบลุ้มพอวอขึ้นมา กูใจให้กูมือกูคันเลย ในมักเพชรในมักเขือกูมาย่ำเบิ่งแต่ โอ้ยคิ้วก็คิ้วคมก็คม กูบ่ทายแม่มันแล้วกูมานี่ละมาแล้วมาเอิ้นกูกินข้าวกูกินบ่ได้กูเห็นแล้วสั่น เอาแต่ใส่แล้วกูเว้านะ
อ้าวมึงกูเห็นว่ากูกินข้าวนั่งมึงอยากกินข้าวกับกูป่ะฮะกูกินข้าวกับมาลง